สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii วู้ฮู้แล้ววันนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Dress to Impress นั่นเอง เย้ แต่เราไม่ได้มาคนเดียวนะทุกคนเรามาพร้อมกับพี่ๆเขาด้วยค่ะ พร้อมกับธีมที่เราคิดขึ้นมานะคะทุกคนนั่นก็คือธีมอาชีพในฝันนั่นเองเอาล่ะถ้าเกิดว่าใครพร้อมที่จะเข้าไปดูอาชีพในฝันของพวกพี่แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ปางแล้วก็พี่ๆกันก่อนนะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปลุยกันเลยวู้ฮู้
เอาล่ะยินดีต้อนรับทุกคน ชาว Dress to Impress และในวันนี้เราจะมาแต่งตัวธี
ธีม
ม
ธีมอะไร
อาชีพในฝัน
ทีม
โอ้
โอ้
อาชีพในฝันเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย ผมนึกก่อนอาชีพอะไรดีนะ
เอาตรงนะ ทุกคนที่มีอาชีพในฝันไหมแบบว่าอาชีพแบบไทยๆอ่ะ
มีอยู่แล
เฮ้ยผมก็มี
มันก็มี
้
นะ
ที่อยากทำอยู่บ้างอะนะ
ว
อ่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราลองมาแต่งกันดูดีกว่าว่าพวกเราจะแต่งอาชีพในฝันแบบฮาขนาดไหนนะคะผม เริ่มแรกมาเราเปลี่ยนสีผิวก่อนดีกว่านะ
ได้เลย
อืม
อืมตอนแรกเรา
อ่ะเปลี่ยนละ
ถ้าอาชีพไทยๆนี่ก็จะเป็นผิวแบบสีน้ำผึ้งนิดๆอะไรอย่าง
จะเหวี่ยงเป็นผู้ชายก่อน
เฮ้ย
เงี
อื
้
ม
ย
ได
เข้ม ๆ ห้น่อย
ครับผม
เฮ้ยขอเพิ่มแบบ speed
แล้วก็จากนั้นเรามาแต่งสีหน้าสีตากันหน่อย คนไทยนี่เขาจะ
นิดหนึ่ง
อืม
เป็นตาสีแบบ น้ำตาลน้ำตาลนิดนึงเนาะ
เฮ้ย
คน
ผม
หนูแต่ง
ไทย
ซะหน่อย
ผมก่อนเลยละกันอย่างนั้นอะ
หน่อย
อา
นอกจากจะมีตาที่สวยงามแล้วเนี่ย ฉันก็ควรจะต้องมีแบบว่าใบหน้าที่ค่อนข้างจะตอบด้วยนะ ใบหน้าตอบ
ทำงานหนักไงไป
อ้าวใคร
อืม
หน้าตอบทำงานหนักนิดหน่อย
ถามอะ
ปากเนี่ยจะเป็นปากแบบสีอมนุดๆอืมประมาณนี้
อื ม
รวม
เออ
อุ๊ยแต่ว่าแดง
ถึง
อืม
ก็ได้
คัดเบ้า คัดบงคัดเบ้านี่ก็จะให้มันตอบนิดนึงนะคะผม
โอ้โฮ
อาชีพเหรอ
หนูทำงานหนักจนปากซีด
ใช่ใช่พี่ไม้มีอาชีพในฝันของตัวเองไหมอยากเป็นอะไรอะอะฉันไร้ดั้งเข้มไปหน่อยนะบอกเลย
อืมเอา
เฮ้ย
นี่
อาชีพแรก ๆ เหรอ อื
อ
ไม่บอกหร
ื
ม
อกนะ
ม
นี่หนูคิดออกแล้วว่าหนูจะเป็
อ่า
อืม
นอะไร อาชีพนี้นี่หนูอยากเป็นมาตั้งแต่เด็กละใฝ่ฝันเลย
อาชีพอะไรครับปาง
เฮ้ย เฮ้ยอาชีพนี้น่าสนใ
วินมอร์ไซค์
พวกเราได้หน้าตามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราทำผมกันดีกว่าผมทรงแบบไทยๆเนี่ยจะเป็นทรงแบบสีธรรมชาตินะอ่า
จ
โอ้ ต้องดัน
ออกแนวโทน
มา
แล้วเปล่า
ดำๆนิดนึงประมาณนี้อุ้ยสวยสวยมาก
อืมโอเค
สวยเลยเหรอ
สวยงามมากเอาล่ะอาชีพของฉันจะไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน ฉันบอกเลยว่าไม่มีใครอยากจะเป็นอาชีพแบบฉันเพราะว่าอาชีพนี้เนี่ยมันเป็นแบบว่าอาชีพเฉพาะกิจเฉพาะตัว
เฮ้ย อยากรู้เลยอะ
โอ
อ้าวเฉพาะ
อาชีพอะไร
้
กิจ
อะ
อะไรอ่ะอาชีพอะไรอ่ะ
เลยเหรอ?
เดี๋ยวขอใส่โม่งแป๊บอ่ะประเทศไทยมันเมืองร้อนอะเนาะต้องใส่โม่งนิดนึงอ่า
ใส่โม่งด้วยเหรอ
อ่า
ประมาณนี้
อืม
ปึ๊บแล้วก็มีหมวกด้วยครับหมวกของฉันจะเป็นโทนสีเหลืองนะผสมสีแดงนิดๆอ่ะให้ทายให้ทาย
อา
แปลกๆละ
หมวกเหลืองผสมแดง นักดับเพลิง
เริ่มเหมือนแล้วเริ่มเหมือนยัง
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ย
ยังไง
เหลืองผสมแดงลูฟี่
<chuckles> โอ้โฮเออเป็นได้อยู่นะ
อะไรอ่ะ
เป็นได้ เป็นลูฟี่ได้อยู่นะหมวกฟาง
อาชีพลูฟี่
เออใช่
นี่ เสื้อลายสก๊อตแบบนี้นะครับ ว้าว เอาจริงนะฉันเริ่มรู้สึกว่ามัน มันคล้ายมาก มันเหมือนมาก เฮ้ยปาง
อืม
ขอโทษนะ
อะไร
เฮ้ยปางเหมือนอะ
ขอพูดอะไรอย่างหนึ่งนะ คือเบื่อ
ว่าไงจ๊ะ
ไม่รู้ว่าจะแต่ง แต่งยังไงมันก็สวยอะ โอ๊ย
โอ๊ย เวอร์เกิน เฮ้ย อา อาชีพของฉันกางเกงมันจะต้องเป็นกางเกงแบบขาสั้นนิด ๆ แบบว่ามัน บางทีมันร้อนไง
อ๋อ เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
เอ้ยเป็นแม่ค้าหรือเปล่าแม่ค้าผล
เหมือนกันเลย
อา
ไม้อะไรเงี้ยเหรอ
อาจจะแบบว่าเป็นยีนส์สั้นนิด ๆ อะไรอย่างงี้ ขอเป็นยีนส์เข้ม ๆ หน่อย อ้าวว้าว
หนูจะต้องใส่พระด้วยเพราะว่าหนูแบบอยู่บนท้องถนนตลอดไง
ใช่เหรอ
อันตราย ใช่
ของฉันอาจจะต้องมีกระเป๋านิดหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าไว้สำหรับแบบใส่ของอะนะ อุ๊ยกระเป๋าหนังก็ไม่
อุ้ยสองนาทีสองนาที
ไม่เวิร์ก
อืม
อุ๊ย สอง นาทีเลยเหรอ
ผมจะไปทันอะไรเนี่ย
จะหมดเวลาแล้วค่ะ
ขอกระเป๋านิดหนึ่งครับ กระเป๋าจะสีคล้าย ๆ กับ เอ่อ สีเสื้อนะครับผม
หนูใส่ไปรองเท้าผ้าใบเพราะว่าเดี๋ยวเอ่ออันตรายบนท้องถนนเฮ้ยพี่แจ๊คแต่เป็นไรอะ
โอเค ฉันขอใส่แว่นเพิ่มด้วยแล้วกันนะ
ให้ทาย
แว่นของฉันจะเป็นแว่นค่อนข้างเข้ม
อืม
แม่งู
มันไม่มีแว่นหนาตึบอะ แต่ว่าประมาณนี้ก็โอเคอยู่
ผมคิดว่าเขาน่าจะรู้แล้วของผมก็เติมอะไร
เฮ้ย
เอ้ยอาชีพอะไร
นี่ ของฉันมีไม้เท้าด้วยนะจ๊ะ อุ๊ย ใกล้เสร็จแล้ว เวลาคือแบบว่า
ไม่ไหวจังอ่ะ
เวลาเดินผ่านไปค่อนข้างเร็วนะครับผม
หนูก็แต่งโอเคแล้ว ตอนนี้เริ่มดีขึ้น
ตอนนี้มีการปรับแต่งเพิ่มขึ้นนะฉันจะใช้ Prop ฉันจะต้องมี
ทำอะไรไม่ค่อยจะทันเลยค่ะ
Prop ส่วนตัวด้วยอะ
เพราะอะไรอะ
ไหน
เพราะ
อืม
ขอดูหน่อยซิ
ส่วนตัว
อู
เฮ้ย นายแต่งตัวเวอร์เกินเปล่าเนี่ย
้ ไม่เวอร์ ไม่เวอร์ ของฉันปกติด
ใส่นาฬิกาด้วยเพื่อดูเวลา
ี อืมข้างในมันต้องมีความแบบสีสว่าง
ยังปกติ
ๆ นิด
อืม
เฮ้ยเริ่มไม่รู้จะแต่งอะไรแล้วอ่ะ
อืม
เฮ้ย เขาจะเป็นอย่างเหมือน ฉันเริ่มรู้แล้วว่าเป็นอะไรแต่ฉันจะไม่
ๆเฮ้ ย
เหมือนอะไรไม่รู้
ใบนะ เออ
นี่ครับ โอ้ ขาดแค่รองเท้า ขาดแค่รองเท้า รองเท้าไหนดีนะ รู้สึกรองเท้าแตะมันจะบั๊กใช่ไหม งั้นฉันใส่เป็นรองเท้าส้นสูงแล้วกันเบา
อ่ากราหมู่
ดูดี
ๆซึ่งรองเท้าเราก็จะเป็นรองเท้าแบบสีธรรมชาตินะครับ
ถ้าหนูเป็นเว็บตัวแรงอะดิ
อืมอุ๊ย
โอ้โห
เหลือเวลายี่สิบ วิ ยี่สิบ วิ
เฮ้ยใช่เหรอ
ยี่สิบวิครับ
Oh my god
เฮ้
มีอะไรมาตกแต่งอีกไหมเนี่ย
ย
ใส่ซงใส่สร้อยดีไหม
ได้อยู่นะเนี่ยได้อยู่ อันนี้ไปดีกว่า อันนี้ไปดีกว่า
เฮ้ย พอได้
เฮ้ย
ห้า สี่
เฮ้ย
สาม สอง หนึ่ง จ
โอ้โห
บยาฮู
มา
มาดูกันอาชีพอะไรครับ
คนแรก
มาแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย จุ๊บแจงมาในธีมอะไรครับเนี่ย
ช่วย present หน่อยครับ
คุณเห็นสากกะเบือในมือผมไหมครับ นี่คือแม่ค้าขายส้มตำ
โอ้โฮ
ยาฮู
อื้อหือเอาไปสี
เฮ้ย แม่ค้าส้มตำเลิ
่
อ่า
ศ ๆ ๆ ๆโอ้โฮ
โอ้โห
อ่า
แม่ค้า
ตีลังกา
โอ้โ
ส้มตำตีลังกา
ด้วย
หตีลังกา
ด้วย <laughs>
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ ๆ ไป สี่ คะแนนพอคนนี้ คนต่อไปครับ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
นินจาเหรอ
น้องน้องปากซอยไหมน้อง
นินจา
มาในธีมพี่วินมอเตอร์ไซค์ครับผ
ใช่แล้วครับ
ม
ผมคือพี่วินมอเตอร์ไซค์
โอ้โห โอ้โหอย่างกับนินจา
ทำท่าแว้นหน่อยทำท่าแว้นหน่อย
สวยครับสวย
นี่จะแว้นยังไงดีเนี่ย
แง้น แง้น
แง
แง้น
น
เฮ้ยนี่อะไรอะ
นางแบบครับ
ต่อมาครับ พี่ไม้มาในธีมอะไรครับเนี่ย
อินฟู
Influ ท่านหนึ่งเหรอ
นางแบบฮะอินฟูท่านหนึ่งครับ
อืมมาในธีมอินฟู
อ๋อ Influ ท่านหนึ่ง นี่พี่ พี่ฟุกกะล่อนหรือเปล่าครับเนี่ย
อินฟูท่านหนึ่ง
นี่พี่ฟุกกะล่อน
รู้เลยว่าพี่ฟุกกะล่อนแน่นอน
อินฟูท่านหนึ่งฮะ
<laughs>
เฮ้ย ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับวันนี้
จึ้ง
โอเคครับ
เอ้ย
โอเคครับจึ้ง
เวอร์สวยมาก
จึ้งเวอร์ และคนต่อไปนะครับ
อุ๊ย
อะไรอ่ะ
ผมมาในธีมของ
อะไรครับ คนขายโน้ตบุ๊ก
คนขายลอตเตอรี่นะครับผม
สวย
เฮ้ยได้อยู่
โอ้เหมือนอยู่นะ
สวย
ซื้อไหมครับ ซื้อไหมครับ ซื้อไหมครับซื้อไหม
ให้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 
โอ
ซื้อไหม
้
นี่
โห
โอท่าโอ้โห
เออซื้อวันนี้แถมฟรีท่าเตะครับ
ทำไมอะไรขนาดนั้นอ่ะ
อืม ควง ควง ควงพลิ้ว
โอ้มะม่วงใหญ่มาก
ค่าเยอะ ค่าเยอะมาก
เหมือนน่ะ
โอ้โห
โอ้
คนต่อไปครับ พี่กิตมาในธีม
เชฟครับเชฟ
เชฟ
นักซ่อมท่อ
มาริโอเหรอ
<chuckles> จะแต่งเป็นนักซ่อมท่อนัก
นัก Mario
อ๋อนักซ่อมท่
มาริโอ
อ๋อ
อ คนขุดท่อนะครับผม เอ
โอเคโอ
อท่า
ใช้ได้
เค
ดีท่าด
นี่
ี
อ่าได้ถ้าได้อืม
ได้ครับ คนนี้เหมือนครับคนนี้เหมือนครับอืม
อืมอืมอืม
<chuckles>
และ
<laughs>
เยอะเยอะ
นี่ก็จบการโหวตนะครับ ใครจะได้ที่หนึ่งในเกม
อืม
Dress to Impress อาชีพนี้
เอาได้เหรอ
เฮ้ย
โคตรจึ้งอะ
เฮ้ย
ได้ไป
ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าคนขายลอตเตอรี่มันจึ้งจริงนะครับ มันจึ้งจริง
มันจึ้งเหรอ
ยิ่งเฉยอ่ะ
มาก จึ้งมาก
มันจึ้งเฉย
จริง อือๆ
อืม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 
ๆ ๆ ๆ
มีมีอีกอีกอาชีพหนึ่งไหมฮะน่าสนใจอยู่
โอ้ขออีกได้ไหม
เฮ้ยฉันว่าเอ
พี่ โอ้โ
เฮ้ย
อ
ฮ
อาชีพอะไรดีอ่ะ
จริงๆนะอาชีพ
เขาไม่หนำใจเลย
อาชีพของเราเนี่ยมัน <tsk> มันมีมากมายอะ อาชีพในไทยอะ ฉันว่าเราควรจะมีอีกสัก
อืม
เออ
หนึ่งธีมแล้วกันนะ เพื่อไม่ให้มันสั้นจนเกินไปอะ ดีไหม
โอเค
โอเค
เออ
ดีนะดี
มีอาชีพในฝันที่ผมอีกอันหนึ่งอะผมอยากอยากอยากทำมากเลยอาชีพนี้
อาชีพอะไรครับ
อืม
อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูดีกว่าเดี๋ยวรอดูดีกว่า
เฮ้ย โอเค
เฮ้ย เขาไม่มีสปอยล์ด้วยอะ
ต่อไปหนูใบ้ก่อนเลยว่าหนูจะ
เฮ้ย
ฉันโรยตัวรอแล้ว
เป็นผู้แทนทางจิตวิญญาณ
ถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า อาชีพในฝันต่อไปของทุก ๆ คนจะเป็นอะไร
ลุย มาแล้วจะไปไป
มาแล้วนะ
โอเค และอาชีพในฝันอันต่อไปของฉันนะ ฉันจินตนาการไว้ว่า
เฮ้ย
ถ้าเกิดว่าอาชีพนี้เนี่ยฉันสามารถทำได้จริง ๆ นะ ฉันคงจะเก่งกาจน่าดูเลยล่ะอะ
อาชีพอะไรเหรอ?
อืม
ๆ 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 ขอไม่บอกแล้วกัน แต่ขอบอกใบ้อย่างเดียวว่า
อืม
อาชีพของฉันคืออาชีพ
ฮะ
อ่ะ
นักไล่จิ้งจก
คิวอะไรอะไรอ่ะ
เหรอ
นักไล่จิ้งจกมืออาชีพ
หนูว่าต้องเป็นคนกำจัดแมลง
คนขจัดแมลงบ้าอะไร
อืม
ฉันมาก่อนเลย
นี่
หนวดมาก่อนเล
เอ
ย ตอนนี้เราจะเริ่มการทำผมก่อนนะครับ คือฉันอะไปเห็นในนี่มา ไปเห็นในแบบ ในนงในหนัง อะไรอย่างเงี้ย ทรงผมก็ประมาณนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดน่ะ
อุ้ยมี
อืม
มันจะมีความหลิม
มีทรงผมในหนังด้วยเหรอ
ๆนิด ๆ อา แน่นอน แล้วหลังจากนั้นเราต้องแบบว่าหน้ามันต้องแมนหน่อย คือจะมีความแมน
หรือไปประมาณนี้แหละ
แม่เลยนะ
อืม
คนหนูเป็นผู้แทนทางจิตวิญญาณอะเรียกว่าที่ปรึกษาทางใจ
หน้าฉันจะมีความแบบ
เฮ้ย
อืม มันต้องดูเครียด มันต้องดูเข้ม มันต้องดูเหมือนแบบมีความจริงจังในเรื่องการทำงานนี้
อืม
โอ
อื้ม
คืออะไรอะมันต้องเป็นแบบหมอ
อืม
อะไรอย่างงี้แน่เลยอะ
โอ้
อื
หมอหรือว่าแบบ
ม
พยาบาลจิตแพทย์
ทำอะไรที่มันเครียด ๆ อะเออ
เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดู ฉันกำลังหาหน้าที่เข้มที่สุดก่อน
เอาอย่างงี้ดีกว่า ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย
อืมนอนนี้แหละ
ลองคอมเมนต์มาห้ามโกงเด็ดขาดว่าพี่แป้งกำลังเป็นอะไร
ได้ครับ มาลองทายดูว่าอาชีพของพี่แป้งคืออาชีพอะไรนะครับ
ใช่ อ่
ทำผมไปแอ่น
ทำท่า
า
ไปเหรอ
แอ่นเป้า
แอนอยู่
แล้วก็ทำผมไปด้วย เอาล่ะครับมาเริ่มการใส่ชุดกันดีกว่านะ
ประมาณนี้
ซึ่งชุดของฉันเนี่ยจะเป็นชุดแบบเรียบง่ายนะครับผม
ชุดหนูก็เรียบง่ายแต่เวลามันก็ไปเร็วอยู่นะวันเนี้ย
เวลามันกระชั้นอยู่ครับ
เออจริง
เราต้องรีบนะฮะ
ฉันว่าเวลามันไปเร็วเกินแล้ว ตอนนี้เหลือเวลาอยู่ สี่ นาทีนะคะ
เฮ้ย
เราจะปรับแต่งบริเวณผ้าคาดของฉันให้มันเป็นแบบโทนสีออกน้ำตาล
อาจจะต้องรีบนะ
ๆ นิดหนึ่ง
อืม
อา
อืมอืม
และหลังจากนั้นเราจะต้องมี Prop ด้วย เพราะ Prop นี่สำคัญมากนะครับ
ผู้ช่วยทางจิตวิญญาณของหนู
<chuckles> ฮะ ผู้ช่วยทางจิตวิญญาณด้วยเหรอ
ใช่
นี่ครับ Prop ของเรานะครับ จะเป็นแบบคล้าย ๆ หม้อแบบนี้ อา
อืม
มีหม้อด้วยพ่อครัว
อ้าว ก็ไม่แน่ มันเป็นไปได้หมด เป็นไปได้ทุกอย่าง เสร็จเรียบร้อยเราต้องมีกระเป๋าด้วย กระเป๋าของฉันจะเป็นกระเป๋าสีเดียวกับ เอ่อ หม้อนะ คล้าย ๆ เอาแบบคล้าย ๆ กัน
โอเค
ให้มันเป็นตรงธีมเดียวกัน
อ๋อ กระเป๋าสี
อืม
อืมประมาณนี้
เดียวกัน
ว้าว เอ๊ มี Prop ไหม Prop ไหนที่สามารถใส่ด้วยกันได้บ้าง
โอ้โฮฉันฉันจะอ้วกอะ
โอ้โฮ Prop ตุ๊กตาหมี
ทำไมอะ
เดี๋ยวค่อยรู้แล้วกัน <chuckles> ยังไม่บอก
ได้อยู่ได้อยู่
อะไรอะ เธอเธอมีความลับเหรอ ลับลม
<laughs>
เออมีเยอะ
อุ้ยสอง
ลับลม
ความลับ
นาทีเองอะ
ลมในเหรอ?
อืม ให้มันรับเหอะเดี๋ยวพวกนายค่อยดู
จะทันไหมเนี่ย
อา เคครับผมแล้วก็
ขาดอะไร
อืม
อืม
มันได้มาก อุ๊ย ฉันว่าผิว โอ๊ย
ได้อยู่
ก็ต้องรีบแต่งแหละ
นมัสการครับ <chuckles>
<laughs>
เฮ้ย ฉันเห็นอะไรผ่านแวบๆ
<laughs>
เฮ้ย มัน มันแปลก ๆ นะ แต่ละเว้นไว้ก่อนเดี๋ยวบาป <chuckles>
อืม
โอเคครับผม
เรามีบาปด้วยเหรอ
มัน อา ไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs>
เอา
อะไรกันน่ะ
เฮ้ยอะไร
ล่ะ
รู้เลยเหรอ?
ไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles>
แต่มัน มันเหมือนเป็นภาพที่มีกลิ่น โอเคครับ อันนี้ อุ๊ย มันมีแต่คนประหลาด ๆ ทั้งนั้นเลยว่ะ <chuckles> เฮ้ยอะไรนะ
เอาอาชีพที่ อาชีพที่คิดว่าถ้าได้เป็นสักครั้งอาจจะสนุกก็ได้ไง
โอเค ฉันหา Prop เพิ่มดีกว่า มันน่าจะมี Prop อะไรที่มันมากกว่านี้หน่อยไหม
แค่นาทีเดียวเองอะ
อย่างเช่น เอ่อ
มันเหลือเวลาไม่มากแล้วนะ
โอ้ เวลามันเหลือน้อยจริง
มันไม่เหลือแล้ว
ๆอะนะ ฉันไม่ควรที่จะเอาไมโครโฟนมาทำเป็น
อืม
อุ๊ย แต่ก็ไม่แน่ ไมโครโฟนอาจทำได้ก็ได้
ทำอะไรเหรอ?
ขอลองดูแป๊บ
ทำอะไรอะ
เฮ้ยอย่ารู้
ทำอะไรอะ
อย่ารู้เยอะ อย่ารู้เยอะ
ต้องรู้สิ บอกหน่อยเถอะ
อยากรู้เลยอะ
ไม่บอก ๆ ๆ ฉันลองดูก่อน ไมโครโฟนถ้าเกิดว่ามันมีสิ่งนั้นล่ะก็
อุ๊ย รองเท้า
ถ้ามันมีสิ่งนั้นล่ะก็ มันก็พอได้อยู่
อือหือ
อื้อฮือ
พอได้ไหมนะ
อื้อฮือ
ก็น่าจะได้อยู่นะเนี่ย
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราหาท่ารอดีกว่า ยังไม่ถูกใจยังไม่ถูกใจ
อืมมันไม่ได้อะมันไม่มันไม่คือมันบ่ขือบ่ขือเลย
ได้ยังเนี่ยใกล้หมดเวลานะสามสิบวินะ
ได้อยู่
อีกสามสิบ วิเท่านั้นนะครับ
ตอนนี้ต้องการท่าครับท่าเท่ๆ
แล้วเขาแต่งเสร็จไวจังอะ คนอื่นเขายังแต่งไม่เสร็จเลยอะมีนายเสร็จคนเดียว
เสร็จละเสร็จละ
มันมันต้องเสร็จแล้ว <chuckles>
โอ้ยสิบห้าวิพร้อมละ
นี่ฮะตอนนี้ผมกำลังหาท่าท่าสุดปังครับผมเอาละครับและ
โอเค
เอาแบบเรียบง่าย
แล้วเวลาก็หมดลงนะฮะ
โอ้โฮ อะไรเนี่ย
โอ้
คน
แจง
โห
แรกนะครับที่เดินแบบในอาชีพในฝันเขาคือ
เหม็นน่ะ
คนดูดซ่วมจ้
แหละ
เดี๋ยวก่อนดูด
ะ
ดูดซ่วมยัง
ว่าแล้วเชียวภาพที่มีกลิ่นได้อยู
ดูดซ่วมยังไงให้เลอะหน้าขนาด
ทำไมมันเลอะ
่
นี้ครับนี่ชุด
ขนาดนี้พี่แจง
เออ
มันเปรอะนิดหน่อยเอาเป็น
เลอะมาก
ส้วมแตกแน่นอนอ่ะ
งานอะ แล้วมันเปรอะนิดหน่อย
ใช้ปากดูดเหรอครับ?
อืม
อ่ะคล้ายๆคล้ายๆใช้ปากดูดอยู่
อีกง่ายๆ
อุ๊ยอะไร
คนต่อไปโอ๊ย
อันนี้คือ
รู้เลย
ผู้นำทางจิต
คือใครครับเนี่ย
โอ้โฮ
วิญญาณผู้ที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งมากขึ้น
โอ้
<laughs>
มีท่าคือคือ
มีขึ้นพูดด้วย
ท่านพี่
คือๆ ๆด้วย คือ ๆ
นี่
นี่ว่าท่านพี่กับน้องหญิงนี่น้อง
พี่
น้องหญิง
กับน้องหญิงท่านพี่
อ๋อ เหมือนด้วย
อ๋อ
เฮ้ยโอเคอาชีพในฝันของไปอย่าเป็น
อะไรอะ
นี่อะไรอะ
แล้วพี่ไม้นี่คืออะไรครับเนี่ย
พนักงานส่งของครับยุคเก้าศูนย์คุณยายอยู่ไหนเนี่ย
โอ
หนูน้อยหมวก้แดงเหรอ หนูน้อยหมวกแดงเหรอ
หนูน้อยหมวกแดงอยากเป็นหนูน้อย
ถือมีดทำไมอะ?
มาส่งของ
หมวกแดงเหรอครับ
อ๋อหนูน้อยหมวกแดง
เออ
โอ
ถือ้มีดด้วยนะ
ได้ได้ได้คนนี้โอเคอืมอืมอืมถ้าอืมอืมชอบชอบชอบไปบรึ้น <chuckles>
ต่อไป
คนต่อไปครับ
อุ๊ย
เฮ้ย
อุ้ย
หัวผี
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อามานาปัตตเยอปติเทเทนาอปัตตยาอปติเทเทคืออปัตติโถอปติคืดคืดคืด
<laughs> ไปเลยไปเลยเอา <laughs> มีท่า ท่า
ปึ้ง
เอาว่ะเอาว่ะ
เยอะว่ะ
ท่าเยอะ ท่าเยอะ
ใช้ได้
ท่า
ท่าเยอะ
นี่
ก็เยอะ
ปึ้งปึ้งเฮ้ยพี่ม้า
ไม่ให้คะแนนชุดนะให้ให้คะแนนลีลาลีลาเยอะ
<laughs>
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 อันนี้ใคร
ก็เหมือน
นมัสการครับหลวงพี่นมัสการครับ
อา ไม่ ไม่สามารถกดท่าได้นะ
เอออันนี้ใคร
ถ้าเกิดใส่ชุดนี้มานะสำสำรวมนะ
อันนี้อันนี้คืออาชีพในฝันจริงๆเหรอ
อา ถ้าอยู่ในฝันถ้าเกิดแก่ไปแบบว่า
กดท่าได้ พี่กิตกดท่าเลย
อ๋ออาจจะเป็นอาจจะเป็นแบบในทางธรรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อา จริง
หลวงพี่สำรวมหน่อยครับหลวงพี่สำรวมนิดนึง
โอ้หลวงพี่ผมให้เลย
และและ
<laughs>
น่า
ขอท่าขอท่า
และแล้ว
เกลียด
ขอท่าหน่อย
อาชีพในฝันที่เด็ดที่สุดจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากหลวงพี่อีวา
ยาฮู
โอ้หลวงพี่ครับ
เอ อใช้ได้ใช้ได้
จึง
ไปยืนรวมกันหน่อย
หลวงพี่สำรวมหน่อย หลวงพี่
ฮะ
ไล่ผีผีเข้าแน่นอนไล่ผีไป
จริง
หลวงพี่
ไล่ผี
หลวงพี่ครับ
หลวงพี่ไล่ผี
พี่
<laughs>
เดี๋ยวหนูจะช่วยเอง
หลวงพี่
หลวงพี่
สำรวม
หลวงพี่หมุน
อันนี้รวมอะไรไว้อะ
<chuckles>
ไม่บางทีบางทีเนี่ยเขาบอกว่าพระเนี่ยเขามีหลายนิกายใช่ไหม
อ่ะ
มีหลายนิกายมีหลายแบบว่า
อา
<chuckles>
หลายอย่างอ่ะอ่า
อ๋อ นี่นิกายอะไรนิกายอะไร
โอ้โหอย่าถามเลย
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยอัน
หลวงพี่สนใจกินช็อกโกแลตไหมครับ
โอ้โหไม่เอา
แล้ว
<laughs>
โหโคตรแย่ เอาล่ะทุกคนและเพื่อนๆคิดว่าธีมไหนใน Dress to Impress นะคะที่ทุกคนชอบมากที่สุดกับอาชีพในฝันนะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าและธีมหน้าจะเป็นอะไรคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยเผื่อพวกเราเอาไปเล่นนะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเอ
เผื่อน้องสนใจ
เอ
เย
ชอบ
เอ
เออ
้